เราคือนักวิทยาศาสตร์กลุ่มแรกของโลกนะครับที่ทำให้ HIV หมดฤทธิ์ได้ โดยใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับโดยเฉพาะยิ่งภูมิคุ้มกันมาจากพืชกินได้นะครับแล้วก็HIV หมดฤทธิ์ฝรั่งก็เรียก functional cure ครับ หมดฤทธิ์โดยไม่ใช้ยาต้านนะครับเราทำสำเร็จไปแล้ว 8 ราย แล้วเราก็ประกาศความสำเร็จ 8 รายก่อนวันเอดส์โลก 1 วันนะฮะเมื่อ 30 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ผมขอให้ท่านดูสรุปของเราแล้วกันนะครับว่าเราทำให้ HIV หมดฤทธิ์ไปแล้วแล้วรายละเอียดเป็นยังไงครับ ประมาณ 2-3 นาทีครับ HIV viral load ก็คือจำนวนไวรัสที่เขามีนะครับ แล้ว ND ก็คือ not detected คือไม่มีเชื้อไวรัสแล้ว นะครับ รายนี้จาก 88 ตรวจไม่พบภายใน 1 เดือนนะครับ แล้วก็ตรวจต่อเนื่องมา 24 ครั้งนะครับ ก็ไม่พบนะหยุดใช้แล้วก็ยังไม่พบนะครับ วันรายนี้เราบอกว่าเขาอาจจะไม่ใช่แค่หมดฤทธิ์นะฮะเขาอาจจะปลอดฤทธิ์และปลอดเชื้อแล้วก็ได้ ซึ่งจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ รายนี้จาก 44 ครับ ตรวจไม่เจอภายใน2-3 เดือนครับ แล้วก็ไม่เจอต่อเนื่องมาในการตรวจทุกๆครั้งเป็นเวลา1 ปีแล้วนะครับ รายนี้ก็อยู่ในระหว่างที่จะพิสูจน์ว่าอาจจะไม่มีเชื้อแล้ว รายนี้ขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าไม่ได้ดูแลร่างกายนะครับอย่างดีแต่ว่าในสุดก็คือภายใน 8 เดือนก็ HIV หมดฤทธิ์เหมือนกันนะครับ รายนี้เป็นรายที่ 5 พรวดเดียวเลยนะครับ ภายใน 3 เดือนนะครับ ตรวจไม่พบเชื้อนะ คนเหล่านี้ไม่ได้ใช้ยาต้านไวรัสนะครับแม้แต่เม็ดเดียวครับ แล้วรายที่ 6 ครับ ครับ ก็ภายใน 6-4 เดือนนะครับ รายที่ 7 ครับ รายที่ 6 นะครับรายที่ 6 รายนี้รายที่ 7 นะครับ ก็เป็น มีเชื้อถึง 2,500,000 นะครับ เดือนที่ 7 ก็ตรวจไม่พบแล้วครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงต่อเนื่องนะครับ รายสุดท้ายครับรายที่ 8 ใช้เวลา นานนิดนึงนะ ในที่สุดก็คือ ตรวจไม่พบเชื้อ ในเวลา1 ปีนะครับ โดยสรุปแล้วทุกๆรายที่เข้ามาอยู่ในการดูแลของเรา ตรวจไม่พบเชื้อภายใน1 ปี ที่เร็วที่สุดคือใน1 เดือนนะครับโอเคครับ ทีนี้คำถามก็คือว่าเราทำให้ HIV หมดฤทธิ์ได้ไงคือพูดง่ายก็คือฆ่า HIV ได้ยังไงนะครับก็เกิดขึ้นจากการกระตุ้นประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว TH1 และ TH17 เม็ดเลือดขาว2เม็ดนี้คือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนะครับมีการทดสอบที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผมสรุปแล้วกันว่า TH1 ก็เพิ่มขึ้นนะครับ TH17 ก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วทั้ง2เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็เป็นตัวที่ไปกระตุ้นหรือไปเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาวเซลล์ทีพิฆาตหรือ killer T cell นะซึ่งเป็นเซลล์ธรรมชาติอยู่แล้วที่มีหน้าที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมหรือเซลล์ที่ติดเชื้อนะครับแล้วเมื่อเราสามารถกระตุ้น TH1 TH17 ได้แล้วก็ไปเพิ่มอนุภาพของเซลล์ทีพิฆาตมันก็ไปกำจัดเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ติดเชื้อ HIV นะครับ HIV ก็ถูกทำลายอย่างนี้ครับภาพสีชมพูคือ killer T cell เซลล์ทีพิฆาตนะครับ จะเข้ามาประกบ กับเซลล์ที่ติดเชื้อ HIV ซึ่งจะมีตำหนิอยู่นะครับ ก็จะมาจับเข้าอย่างนี้นะครับ มาจับกับแขนมาจับเข้าด้วยกัน จับกับตำหนินี้แล้วก็เจาะรูพ่นสารเข้าไปย่อยสลายเซลล์ที่ติดเชื้อนี้เลย เป็นจุนไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเชื้อที่ HIV ที่อยู่ในนี้ก็จะตายไปด้วยก็จะสุกสลายไปด้วยครับ นี่เป็นวิธีการฆ่าเชื้อ HIV